ถึงสถานีหัวลำโพง พบกับผู้มาขายสินค้าที่สถานีครับ พบกับสินค้าชิ้นแรก
เปิดออกก็มีตั้งแต่หมอย
เฮ้ย
เปิดออกมีตั้งแต่หมอย
ขายหยังครับ
ข้าวโพด
พบกับสินค้าชิ้นต่อไป
กูบ่อยากได้ซื้อให้กู กูบ่อยากได้ก็ซื้อให้กู
ขายหยังครับ
โลงศพ
พบกับสินค้าชิ้นต่อไป
อย่าบีบคั้นฉันหลาย อย่าบีบคั้นฉันหลาย
ขายหยังครับ
ส้มผักเสี้ยน
โอ้ย อย่าบีบ พบกับสินค้าชิ้นต่อไป
เขาทั้งสองบ่เคยพลัดพรากจากกัน เขาบ่เคยพลัดพรากจากกัน
ขายหยังครับ
ขายเกิบ
พบกับสินค้าชิ้นต่อไป
ทอแขนนี่ก็บ่พอร้อย
ว้าย
ทอแขนก็บ่พอร้อย
ขายหยังครับ
บั้งข้าวหลาม
พบกับสินค้าชิ้นต่อไป
ขึ้นรถ ลงเรือ ไปเหนือล่องใต้ อย่าลืม
ยาดม
ค่ารถ
มึงคิดว่ามึงถืกมึงก็ไปโลด
นั่น
คันมึงคิดว่ามึงถืกมึงก็ไปโลด
แม่นหยังครับ
ลูกหนังสติ๊ก
ตาบ่บอดใจให้กูจูง ห่วย ตาบ่บอดใจให้กูจูง
แม่นหยังครับ
มอเตอร์ไซค์ยางรั่ว
พบกับสินค้าชิ้นต่อไป
มันอยู่ในผ้าถุง
เฮ้ย
มันอยู่ในผ้าถุง
ขายหยังครับ
กางเกงใน
เออ แม่นอีหลี พบกับสินค้าชิ้นต่อไป
มันอยู่ในกางเกงใน
นี่
มันอยู่ในกางเกงใน
ขายหยังครับ
โกเต็ก
พากูขายไปทั่วไหน
เบิดแนวขายแล้วมั้ง
มันอยู่ในโกเต็ก
ว้าย
มันอยู่ในโกเต็ก
ขายหยังครับ
สำลี
มันอยู่กับสำลี
โอ้ย
มันอยู่กับสำลี
ขายหยังครับ
แถบกาว
มันติดอยู่กับแถบกาว
แน่
มันติดอยู่กับแถบกาว
ขายหยังครับ
สร้อยเหม็น
เบิดแล้วมั้งเนาะ
เส้นหมอน
ว้าย เขาเจ้าฮู้เบิดแล้ว
มันก็เบิดแนวขายเนาะ
ขี้ไล่ขี้เล เอาผู้ใดอยากเป็นดาราลองมาเทส